อยากเลือกหนังสือสักเล่มแต่ไม่มีเวลาอ่านบทตัวอย่างงั้นพรีวิวเล่มโปรดผ่านหูก่อนเลือกเป็นคู่การเดินทางกับ Peace Preview กันค่ะ พลิกตำนานปรมาจารย์แห่งหยก เล่มหนึ่ง เขียนโดย ปู้สิงเทียนเซี่ย แปลโดย หิมวรินทร์ คำโปรย หลินเย่ช่างตัดหินหยกเจ้าของฉายามีดเดียวเจ๊ง เรียกว่าตัดเจ๊งทุกครั้งที่ลงมีด แล้วใครที่ไหนมันจะมาอยากจ้างเขาอีก ความซวยนี้เลยทำให้เขาต้องตกงาน ถึงแม้เขาจะเป็นช่างฝีมือที่ดีที่สุดของโรงงานตัดหยกแห่งนี้ก็เถอะ วันหนึ่ง โชคชะตาของเขากลับพลิกเปลี่ยน จากความสับเพร่าที่ใช้ยารักษาตาเกินขนาด ทำให้เขาได้รับพลังตาทิพย์พิเศษที่สามารถมองทะลุได้ทุกสรรพสิ่ง และพลังพิเศษนี้กำลังพลิกหนุ่มตกงานคนจนมาเป็น ปรมาจารย์หินหยกแห่งยุค เล่มที่หนึ่งตอนที่หนึ่ง มีดเดียวเจ๊ง รีบไปดูกันท่านหวังอีเตาปรมาจารย์แห่งหยกจะตัดหินหยกแล้ว ที่ไหนที่ไหนอยู่ที่ไหน โรงงานจางจี้ที่อยู่ด้านหน้าตรงนั้นไงล่ะ ยังจะรออะไรอีกล่ะรีบไปสิรีบไปสิ บนถนนหินหยกวัตถุโบราณที่ค่อนข้างโทรมเส้นหนึ่ง ผู้คนจำนวนมากต่างวิ่งบอกข่าวกันอย่างต่อเนื่อง และเพียงไม่นานนักสีหน้าของพวกเขาจึงเต็มไปด้วยความตื่นเต้นอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาต่างวิ่งมุ่งตรงไปยังโรงงานจางจี้ ในวงการการพนันหินหยก การตัดหินหยกเป็นสิ่งที่สามารถดึงดูดความสนใจได้มากที่สุดมาตลอด ภายในโรงงานจางจี้ หลินเย่มองทั้งหวังอีเตาปรมาจารย์แห่งหยกที่อยู่ท่ามกลางผู้คนด้วยสายตาชื่นชม ในใจของเขาคิดว่าเมื่อไรตนเองถึงจะได้เป็นเหมือนท่านผู้นี้ ที่สามารถลงมีดครั้งเดียวกลับได้ผลตอบแทนมูลค่ามหาศาล สำหรับเขาแล้วมันเป็นเพียงความฝันลมๆแล้งๆเท่านั้น เพราะเขาไม่ได้เป็นแม้กระทั่งนักพนันหินหยก อย่างมากเขาก็เป็นเพียงคนงานตัดหินหยกตัวเล็กๆคนหนึ่งในโรงงานจางจี้เท่านั้นเอง เขาตัดหินหยกโดยไม่พบหยกด้านในต่อเนื่องถึง31ครั้งแล้ว เหตุการณ์แบบนี้โดยปกติมักเป็นเพียงความลับภายในโรงงานเท่านั้น แต่ไม่รู้ว่ามีไอ้บ้าที่ไหนป่าวประกาศเรื่องนี้ออกไป ผลลัพธ์ก็คือ บนถนนหินหยกวัตถุโบราณเส้นนี้ ต่างรู้กันหมดว่า หลินเย่ มีฉายามีดเดียวเจ๊ง ทำให้คนที่มาที่นี่เพื่อต้องการตัดหยกต่างระบุชื่อพร้อมนามสกุลว่าไม่ต้องการให้เขาสัมผัสหินหยก เพราะเกรงว่าความซวยของเขาจะติดไปด้วย นักพนันหินหยกมักมีความเชื่อเรื่องโชคชะตาความงมงายเหล่านี้ ดังนั้นเขาจึงกลายเป็นส่วนเกินของที่นี่ และได้แต่มองอยู่ห่างๆเท่านั้น2 เดือนมานี้ เขาไม่ได้สัมผัสหินหยกอีกเลย หากเขาไม่สามารถตัดหินหยกจนพบหยกด้านในเพื่อลบล้างชื่อเสีย มีดเดียวเจ๊งได้ เกรงว่า วันพรุ่งนี้เขาคงถูกไล่ออกจากโรงงานแห่งนี้เป็นแน่แท้ เดิมทีท่านหวังอีเตาปรมาจารย์แห่งหยก เห็นแววของเขาและต้องการให้เขาเป็นคนตัดหินหยก ซึ่งนับว่าเป็นโอกาสอันดีที่เขาจะได้ใช้โอกาสนี้ล้างมลทินให้กับตัวเอง แต่ใครจะคาดคิดว่า เขาจะถูกอูไข่เวียน สหายรักของเขาแทงเข้าข้างหลัง โดยอีกฝ่ายไปบอกท่านหวังอีเตาว่าเขามีฉายามีดเดียวเจ๊ง เมื่อท่านหวังอีเตาได้ยินเรื่องนี้สีหน้าของท่านก็เปลี่ยนไปทันที และไม่ว่าอย่างไร ท่านก็ไม่ยอมให้หลินเย่มีโอกาสสัมผัสหินหยกก้อนนี้เลย หลินเย่สูญเสียโอกาสสุดท้ายที่จะพลิกสถานการณ์อันคับขันของตัวเอง เขาได้แต่กัดฟันกรอด มองอูไข่เวียนที่ยืนอยู่เบื้องหน้าเครื่องตัดหินหยกด้วยสีหน้ากระยิมยิ้มย่องอย่างโกรธแค้น ขณะที่หลินเย่กำลังคิดอย่างเหม่อลอยนั้น ท่านหวังอีเตาปรมาจารย์แห่งหยกกำลังสังเกตหินหยกอยู่ท่ามกลางผู้คน เขาลุกขึ้นยืน หยิบปากกาหัวเล็กที่อยู่ด้านข้างขึ้นมาแล้วลากเส้นบนหินหยกก้อนนั้น พร้อมพูดอย่างมั่นใจ ตัดลงไปจากตรงนี้ หลังจากท่านหวังอีเตาแผ่ออกมา ทำให้ผู้คนที่อยู่รอบๆต่างส่งเสียงชื่นชม เมื่อมีเสียงชื่นชมเอ่ยขึ้นรอบๆตัว ใบหน้าแก่ชราของท่านหวังอีเตาที่มีอายุกว่า60 ปีจึงเริ่มแดงขึ้นเป็นริ้ว เขากุมมือคารวะให้กับทุกคน ดูเหมือนว่าเขากำลังดื่มด่ำกับเสียงปรบมือจากผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้น อูไข่เวียนค่อยๆปรับตำแหน่งใบเลื่อยเครื่องตัดหินหยก หลังจากปรับตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว เขาจึงเปิดสวิตช์ให้เครื่องตัดหินหยกทำงาน และในขณะเดียวกันเขาก็เหลือบมองหลินเย่ที่กำลังยืนอยู่รอบนอกโดยไม่ให้ดูผิดสังเกตมากนัก จะให้ดีขอให้ตัดเจ๊งเถอะโว้ย ในวงเล็บ การตัดเจ๊งคือการตัดหินหยกแล้วไม่มีหยกอยู่ภายในหินหยก หรือมูลค่าของหยกที่พบน้อยกว่าราคาที่ซื้อมา หลินเย่แอบแช่งในใจ เขารู้ดีว่าสายตาของอีกฝ่ายนั้นเป็นการข่มขู่และเยาะเย้ยใส่เขา ถึงแม้ว่าในใจของเขาคิดอยากให้ภายในหินหยกไม่มีหยก ขอให้ตัดเจ๊ง แต่หลินเย่ยังคงอดไม่ได้ที่จะยืดคอชะโงกมองเข้าไปด้านใน การพนันหินหยกมีความตื่นเต้นยิ่งกว่าการพนันอื่นๆเสียอีก เพราะต้องลุ้นสุดตัวว่าเมื่อตัดหินหยกแล้วผลลัพธ์ที่ออกมาจะทำให้ยากจนหรือร่ำรวยจากการลงมีดเพียงครั้งเดียว ใบเลื่อยของเครื่องตัดหินหยกค่อยๆลดระดับลง อูไข่เวียนตัดหินหยกอย่างระมัดระวัง เขาทำอย่างประณีตและแม่นยำ ในที่สุดใบเลื่อยก็ตัดลงพอดีกับตำแหน่งรอยเส้นที่ท่านหวังอีเตาลากไว้ได้อย่างเหมาะเจาะ เมื่อเสียงคลืดคลืดของใบเลื่อยที่เกิดจากการเสียดสีหยุดลง ผลของการตัดหินหยกก็จะได้เปิดเผยขึ้น ต่อไปนี้คือช่วงเวลาสำหรับการไขปริศนาเสียแล้ว จะยากจนหรือว่าร่ำรวย หลินเย่ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก แต่อุกไข่เวียนกลับรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าเขาเสียอีก หากหินหยกที่ถูกคัดเลือกจากปรมาจารย์แห่งหยกยังสามารถตัดเจ๊งได้ เขาคงไม่ต้องคิดที่จะอยู่ในวงการนี้อีกต่อไป ผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวในวงการหินหยกมานานอย่างท่านหวังอีเตา กลับมีสีหน้าสงบนิ่ง แต่บางทีอาจเป็นเพราะเขารู้วิธีที่จะซ่อนความรู้สึกของตัวเองแล้วนั่นเอง การไขปริศนาจำเป็นต้องให้ท่านหวังอีเตาเป็นผู้ลงมือด้วยตัวเอง เขาเดินก้าวเข้าไปด้านหน้าอย่างมั่นคง นำเหล็กที่ล็อกหินหยกให้นิ่งอยู่กับที่ออก หลังจากนั้นมือของเขาจึงค่อยๆยื่นออกไปตรงผิวหน้าของหินหยก สายตาอันเฉียบขาดของหลินเย่พบว่ามือของท่านหวังอีเตากำลังสั่น ถึงแม้จะสั่นเพียงเล็กน้อย แต่ก็เกิดอาการมือสั่นขึ้นจริงๆ ดูจากสถานการณ์แล้ว สภาพจิตใจของปรมาจารย์แห่งหยกก็ไม่ได้นิ่งสักเท่าไหร่หรอกนะ หลินเย่แบะปาก ภาพลักษณ์ของปรมาจารย์แห่งหยก ตามที่เล่าลือ เริ่มเกิดความสั่นคลอนขึ้นในใจของหลินเย่ หลังจากที่เขาได้ก้าวเข้ามาอยู่ในวงการนี้ สิ่งที่เขาได้ยินมากที่สุดก็คือตำนานการพนันหินหยกที่น่าตื่นเต้นเร้าใจของเหล่าปรมาจารย์แห่งหยกพวกนี้ ดังนั้นเขาจึงรู้สึกชื่นชมศรัทธาปรมาจารย์แห่งหยกเหล่านี้มาก อีกทั้งยังหวังอีกว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นปรมาจารย์แห่งหยกในยุคนี้เช่นกัน แต่เขาก็รู้ดีว่ามันเป็นเรื่องที่ยากขนาดไหน ปรมาจารย์แห่งหยกแต่ละท่าน ล้วนเป็นชายชรา ท่านที่อายุน้อยที่สุดก็มีอายุมากถึงกว่า50 ปี หากคิดจะเป็นปรมาจารย์แห่งหยก นอกจากจะต้องมีประสบการณ์พนันหินหยกมามากมายแล้ว ยังจำเป็นต้องมีสายตาอันเฉียบคม และมีความรู้หลากหลายด้านประกอบกันอีกด้วย ในสามสิ่งนี้จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้เลย แต่ส่วนตัวหลินเย่เองกลับไม่มีความพร้อมเลยสักด้าน ในที่สุด ผิวด้านนอกของหินหยกก็ถูกกำจัดออก สถานการณ์ภายในหินหยกก็ปรากฏสู่สายตาของทุกๆคน ซี ทุกคนต่างสูดอากาศเย็นๆเข้าไปหนักๆ พวกเขาตกตะลึงกับภาพเบื้องหน้าเป็นอย่างมาก ตัดได้แล้ว ในวงเล็บ การตัดได้คือการตัดหินหยกและพบหยกอยู่ในหินหยก และหยกก้อนนั้นมีมูลค่าสูงกว่าราคาที่ซื้อขาย ไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้องตะโกนออกมา ผู้คนต่างฮือฮาจนวงแทบแตก สีหน้าของแต่ละคนต่างปรากฏถึงความตื่นเต้นเร้าใจ เพราะการพนันหินหยก อัตราการตัดได้มีโอกาสเกิดขึ้นไม่ถึง 1% คาดไม่ถึงว่า วันนี้พวกเขาจะได้เห็นมันกับตา ดูการทะลุผ่านของแสงสิ เพียงพอเลย แล้วดูที่สีสิ เป็นสีเขียวสดใส เป็นหยกชั้นดีหายากเลยนะ ดูชนิดของเนื้อหยกสิ ต้องเนื้อดีแน่ๆ ต้องเป็นหยกเนื้อน้ำแข็ง หรืออาจจะเป็นหยกเนื้อแก้วเลยก็ได้ เป็นหยกชั้นเลิศจริงๆ เวลานี้แต่ละคนต่างวิพากษ์วิจารณ์หยกที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าอย่างเต็มที่ พวกเขาไม่ลังเลที่จะเอ่ยชมความงามของหยกออกมา เพราะในขณะเดียวกัน พวกเขาก็สามารถแสดงให้เห็นว่าตนเองมีความรู้มากมาย เมื่อเห็นสถานการณ์เบื้องหน้าเช่นนี้ ท่านหวังอีเตาก็แสดงความโล่งใจอย่างเห็นได้ชัด เพราะสำหรับปรมาจารย์แห่งหยกแล้ว การตัดหินหยกท่ามกลางสายตาของสาธารณชน ถือเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่ง หากตัดเจ๊งขึ้นมา อาจจะส่งผลต่อชื่อเสียงที่เขาสั่งสมมานานก็ได้ ดังนั้น โดยปกติ บรรดาปรมาจารย์แห่งหยกจะไม่ตัดหินหยกท่ามกลางสายตาประชาชน แต่จะซื้อกลับไปตัดที่บ้านมากกว่า แต่ทว่าครั้งนี้ ปรมาจารย์แห่งหยกก็ท้าพนันได้ประสบความสำเร็จจริงๆ หลินเย่ร่วมมุงเข้าไปกับกลุ่มผู้คน เขามองลอดผ่านช่องเล็กๆ จนได้เห็นตัวหยกที่แท้จริง ถึงแม้ว่าหยกประกายสดใสบนรอยตัดที่ราบเรียบของแผ่นหินหยก จะปรากฏออกมาเป็นเพียงส่วนเล็กๆ ราวกับปลายของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น แต่ทว่าเพียงส่วนเล็กๆส่วนนี้กลับสามารถทำให้ผู้คน ต่างชื่นชมกับความงามได้ไม่หยุดปาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสีเขียวสดใสที่ปรากฏออกมาเพียงนิดเดียวก็สามารถทำให้ผู้คนมองตาเป็นประกาย เกิดเป็นความรู้สึก ราวกับการอาบสายลมในฤดูใบไม้ผลิ อีกทั้งความโปร่งใสของเนื้อหยกที่ใส ราวกับน้ำแข็ง ทำให้ผู้คนอดไม่ได้ที่จะต้องเอ่ยปากชื่นชม หยกชั้นเลิศ หลินเย่ถูกหยกเบื้องหน้าดึงดูดความสนใจไปจนหมดสิ้น เขาอดไม่ได้ที่จะอุทานอย่างชื่นชม เขาทำงานที่โรงงานมา2 ปีแล้ว แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นหยกที่มีสีความโปร่งใสและชนิดของเนื้อหยกที่สวยพร้อมขนาดนี้ เกรงว่าบนถนนหินหยกวัตถุโบราณที่ค่อนข้างโทรมเส้นนี้ คงไม่ค่อยปรากฏหยกประเภทนี้สักเท่าไหร่ ท่านหวังอีเตากุมมือคารวะต่อผู้คนรอบๆเพื่อแสดงความขอบคุณต่อทุกคำชมที่ทุกๆคนเอ่ยออกมา หลังจากนั้นเขาจึงกวักมือเรียกลูกน้องที่เขาพามาด้วยให้ยกหินหยกก้อนนี้ออกไป การตัดหินหยกสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ผู้คนรอบๆต่างค่อยๆแยกย้ายกลับไป มีคนหลายคนเตรียมไปพนันหินหยกต่อ เพราะพวกเขาคิดว่าวันนี้เขาได้เห็นการตัดได้แล้ว พวกเขาต้องโชคดีอย่างแน่นอน ดังนั้นพวกเขาจึงขอลองวัดดวงเล่นๆว่าดวงของตัวเองจะเป็นอย่างไร ก่อนที่ท่านหวังอีเตาจะจากไป เขายกมือตบบ่าอูไข่เวียนด้วยความดีใจ หลังจากนั้นจึงยัดธนบัตรคุณปู่ประธานเหมาสีแดงเป็นปึกๆให้กับเขาเพื่อเป็นอั่งเปา น่าจะมีมูลค่า 2,000 หยวนโดยประมาณ เพราะเวลาตัดหินหยกได้ หยกที่มีมูลค่าสูงแล้วก็ต้องมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับช่างตัดหินหยกด้วยเป็นธรรมดา อูไข่เวียนยิ้มอย่างประจบพร้อมกับรับเงินไว้ ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรจึงทำให้ท่านหวังอีเตาพอใจมากขนาดนั้น หลินเย่มองใบหน้าที่เต็มไปด้วยความประจบสอพอของอูไข่เวียนอย่างดูถูก เพราะเหตุใดแต่ก่อนเขาถึงไม่เคยเห็นความต่ำช้าเลวทรามของอูไข่เวียนเลยล่ะ เขาช่างมองคนไม่ทะลุจริงๆ อูไข่เวียนทำตัวราวกับบ่าวไพร่ตามส่งท่านหวังอีเตาถึงหน้าประตู หลังจากนั้นจึงโบกมืออำลา ท่าทีดูต่ำต้อยเช่นนี้ ทำให้หลินเย่อดใจแทบไม่ไหวจนเกือบจะคายอาหารที่ทานในช่วงเช้าออกมาทั้งหมด หลังจากท่านหวังอีเตาเดินจากไปไกลพอสมควร อูไข่เวียนจึงกลับมาที่โรงงาน พร้อมยกมืออวดเงินในมือใส่หลินเย่ หลังจากนั้นเขาจึงขยับปากพูดกับหลินเย่หนึ่งประโยค แล้วหัวเราะเสียงดังพร้อมเดินจากไป หลินเย่โกรธจนหน้าเขียว เขาเข้าใจเป็นอย่างดีว่าอูไข่เวียนขยับปากพูดอะไร อูไข่เวียนพูดว่า แกไอ้อ่อน ไอ้คนชั่วทำเป็นอวดดี หลินเย่ส่งเสียงหึในลำคอ เขาเป็นช่างตัดหินหยกที่ฝีมือดีที่สุดคนหนึ่งในโรงงาน อูไข่เวียนมาที่โรงงานแห่งนี้เพียง3 เดือนเท่านั้น เขาติดตามหลินเย่ทุกวัน ดังนั้นหลินเย่จึงสอนเทคนิคทั้งหมดที่เขามีให้กับอูไข่เวียน แต่ทว่าหลินเย่กลับคาดไม่ถึงว่า สอนลูกศิษย์จนเป็นงาน แต่อาจารย์ต้องอดตาย เพิ่งสอนอีกฝ่ายจนทำเป็นได้ไม่เท่าไหร่ อีกฝ่ายกลับเมินหน้าทำเป็นไม่รู้จักกันทันที อีกทั้งยังคิดจะมาแทนที่ตำแหน่งของเขาเสียด้วย ตอนนี้หลินเย่ต้องการโอกาสสักครั้ง โอกาสที่จะได้ตัดหินหยกที่เจอหยกภายใน หลังจากนั้นเขาก็จะเหยียบอูไข่เหวียนแรงๆอยู่ใต้ฝ่าเท้า เพื่อให้อีกฝ่ายรู้ว่าการกระทำความชั่วก็ต้องได้รับผลชั่วเป็นการตอบแทน และหลังจากนั้นเขาก็จะให้อูไข่เหวียนไสหัวออกไป แต่ทว่าฟ้าคงลิขิตไว้แล้วว่าเขาคงไม่มีโอกาสรอจนถึงวันนั้นเสียแล้ว เพราะว่าอูไข่เหวียนเดินเข้ามาหาเขาพร้อมกับเฮียจาง เฒ่าแก่โรงงานจางจี้ เฮียจางเป็นชายวัยกลางคน อายุประมาณ35 ปี พวกเขาทั้งสองเดินมาถึงตรงหน้าของหลินเย่ เมื่อเห็นพวกเขาสองคนนี้ หัวใจของหลินเย่เกิดอาการกระตุกอย่างแรง เขามีลางสังหรณ์ว่า ความโชคร้ายกำลังถาโถมใส่ตัวเขา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่เรื่องหน้า สวัสดีค่ะ